สวัสดีนะครับ มาอยู่กันที่แนวทางหาสูตรปักหลักสิบนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผม มาดูไปพร้อมกันนะครับ หลักสิบสูตรที่หนึ่งนะครับ จะออกมาได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักหมื่นนะครับ บวกด้วยหลักพัน แล้วก็บวกด้วยหลักสิบบนครับ หลักหมื่นเป็นศูนย์ หลักพันเป็นห้า สิบบนก็เป็นเก้า บวกกันได้สิบสี่ นำสี่นะครับ ไปเทียบตัวเด่น ก็จะได้หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ต่อไปครั้งที่สองเราก็ใช้หลักสิบครับ บวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยครับของครั้งที่สาม หลักสิบเป็นเก้า หลักสิบครั้งที่หนึ่งเป็นแปด หลักหน่วยครั้งที่สามเป็นเจ็ด บวกกันก็ได้ยี่สิบสี่ครับ นำสี่ไปเทียบตัวเด่นของรอบที่สองครับ ได้สี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งสอง ต่อไปรอบสุดท้ายครับ รอบที่สาม ใช้หลักหน่วยครับ ครั้งที่สอง บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่ แล้วก็ตามด้วยหลักสิบครั้งที่สี่นะครับ อีกหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สองเป็นเจ็ด หลักสิบครั้งที่สี่ก็เป็นเจ็ดครับ บวกสิบครั้งที่สี่อีกหนึ่งครั้งก็เป็นเจ็ด บวกกันได้ยี่สิบเอ็ด นำหนึ่งไปเทียบตัวเด่น ได้สอง สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ นำผลของทั้งสามรอบนะครับ ทำการหาตัวเด่น ตัวแรกหกมาไม่ครบครับ เจ็ดก็มาไม่ครบ แปดไม่ครบครับ หนึ่งไม่ครบ สอง มาครับ ตัวแรกครับ ทั้งสามชุดเลย ต่อไปสามมาไม่ครบนะครับ แนวทางนี้ครับ ปักหลักสิบ สูตรที่หนึ่ง ได้เป็นสองนะครับ ใช้ได้ทั้งบนและล่างครับผม